สวัสดีครับยินดีต้อนรับช่อง Legacy ครับผม คลิปนี้นะครับผมเป็น episode สุดท้ายแล้วนะ เป็น episode ที่เกี่ยวกับการ render นะครับผมและก็การจัดแสงนั่นเองครับ ซึ่งให้ได้ผลลัพธ์ 3D ของเราเนี่ยออกมาเป็นภาพ 2D นะครับในลักษณะของแสงเงาที่สมจริงนะครับผม โดยที่เราจะใช้ในวันนี้นะครับผมเป็นโปรแกรมมายานะ โดยที่เราจะใช้เครื่องมือนะครับผม plugin ตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Arnold ครับ ซึ่งมันจะมีอยู่ในมายาของทุกๆคนเลยนะครับผม ซึ่งอันไหนที่เป็นเวอร์ชันใหม่ๆขึ้นมาแล้วเนี่ย 18 19 20 อะไรพวกนี้ก็จะสามารถที่จะมี plugin ตัวนี้ติดมาในมายาเลยครับ ซึ่งก่อนอื่นนะครับผมจะบอกว่าในคลิปนี้เราไม่ได้ render สอน render แบบว่าหวือหวาอะไรเลยนะทุกคนก็แค่จะสามารถที่จะ render ออกมาเป็นภาพนะครับตามคลิปเราเลยว่ามันจะออกมาประมาณนี้นะครับผมก็ไม่ได้ลงรายละเอียดจะเป็นการสอนแบบหยาบๆแค่ให้ทุกคนได้เห็นภาพนะครับผมว่าคำว่า render เนี่ยมันคืออะไรกันแน่นะครับผมก็ก่อนที่เราจะไปเริ่มกันนะผมฝากกดไลค์กด Subscribe อย่าลืมนะคลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์ฝากกดแชร์ให้เพื่อนคุณดูด้วยนะครับแล้วเราไปเริ่มกันเลย ต่อมานะครับผมจากการทำ texture นะครับทุกคนเรียบร้อยแล้วเนาะที่เราทำ texture กันนะคราวนี้เราจะมาทำการจัดแสงกันนะครับโดยที่ Engine ที่ผมใช้นะครับมันก็จะเป็น Arnold นะครับผม โอเค เดี๋ยวขอเปลี่ยนหน้านี้ก่อนเป็น Maya Classic ก่อน โอเค คราวนี้นะครับผมจะทำการ คลิกนะครับที่โมเดลที่เราใช้นะครับผมแล้วก็คลิกขวานะครับผม เลือก Assign Material คราวนี้เราไปที่ Arnold ครับ เนาะแล้วเรามาที่ AI Standard Surface นะครับผมปึ๊บ นะครับผมโอเคหลังจากนั้นเนาะ ให้เราไปเริ่มเป็นหน้าสุดท้ายล้าง History สักรอบหนึ่งก่อน ล้างก่อน นะครับผมมันก็จะ ค่าต่างๆมันก็จะหายไปเนาะมันก็จะเหลือที่เป็นมาตรฐานอันนี้ก็คือ AI เนาะ AI Texture ให้เราจะได้ไม่งงนะเอา S ออกก่อน โอเคนะครับ คราวนี้เนาะเราไปที่ Color นะครับ Color ก็คือเรื่องของสีใช่ไหมคราวนี้ Texture เรามันจะเป็นลักษณะของสีใช่ไหมครับเราก็ทำการคลิกนะครับไปเลือกไฟล์เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ไปเลือกรูปภาพนะครับผมที่เป็น Texture เมื่อกี้ เสร็จแล้วนะครับผมเราทำการกดเลข6นะครับ เห็นแล้วเนาะ เสร็จแล้วเนี่ยเรามาทำพื้นกันนะเรามาปั้นพื้นกันเอาไว้เป็นฉากใช่ไหมครับ กดตรงนี้เนาะเราก็ไปเลือก นะให้เหลือแค่เท่าไหร่ดี ประมาณนี้ละกันนะครับผม ใหญ่ประมาณนี้ใหญ่ประมาณนี้ แล้วก็คลิกขวาข้างบนตรงนี้เนาะ แล้วก็ extrude นะครับผม บู ประมาณนี้ละกัน แล้วก็ คลิกตรงนี้นะครับผม ตรงนี้แล้วก็ใช้คำว่าคำสั่งที่ชื่อว่า bevel ครับ ตัวนี้เสร็จแล้วเนาะเราก็ใช้ segment โอเค หลังจากนั้นเนาะให้เรา สร้างกล้องนะครับผม การที่เราจะ render เราต้องสร้างกล้องก่อนนะครับผมไปที่ create camera นะครับผมไปตรงนี้ปุ๊บ เห็นไหม camera cam 1นะ ให้เรามาคลิกตรงนี้ panel ไปที่ camera ครับปุ๊บ ให้กดตรงนี้ นะครับผมมันจะเป็นการดูเฟรมนะครับผมแล้วเราก็ปรับเลย ว่าเราอยากจะประมาณไหน น้อง คราวนี้ผมจะปรับตรงนี้ resolution ภาพนะครับผมไปที่อันนี้เขาเรียกว่า render setting นะครับผม อันนี้จะเป็นของ base ทั้งหมดเนาะ เปลี่ยนหน้าเป็นกล้อง เอาเป็น 720 นะครับผมสลับแล้วกัน 1280อ๋อมันปรับเป็น portrait ได้นี่ ใช่ไหม โอเค ไม่เป็นไร ปรับตรงนี้เนาะแล้วก็ตรงนี้เป็น 720 นะครับผม โอเค ประมาณนี้ เสร็จแล้วนะครับผมให้เรา ชอบมุมไหนสมมติผมชอบ มันต้องมีมุมนี้หน่อย ผมชอบมุมกดประมาณนี้นะครับเราทำการล็อกกล้องนะครับ กดตรงนี้นะครับ เราจะไม่สามารถขยับได้นะครับเวลาบางทีเราพลาดเนาะ แล้วก็เลือกนะครับผมไปที่หน้า Perspective ครับ คราวนี้ฉากข้างหลังเนาะเราก็ใส่ Material ใหม่ใส่ BG BG Model นะครับผม Assign Material เหมือนเดิมเลยไปที่ Arnold AI Standard Surface นะครับผม โอเคเอานี่ก่อนเนาะให้เราแล้วเราก็ผมล้าง History เลยนะ AI BG จะได้ไม่งงกันเนาะแล้วก็เปลี่ยนสีตรงนี้นะครับ ให้เป็นสีชมพู ผมดูก่อนว่าชมพูประมาณไหน เดี๋ยวเราไปดูกันตอนจัด Lighting อีกทีเนาะคราวนี้ขั้นตอนสำคัญนะครับผมก็คือการจัดไฟนะครับผมโดยที่เราไปที่ใน Arnold เนาะ ไปที่ Lighting ผมจะใช้ ไฟวันนี้ผมอาจจะไม่ได้สอนรายละเอียดเนาะผมสอนให้จบงานนี้ได้ก็เพียงพอนะ เรียนแล้วนะครับ ดึงขึ้นมานะครับผมขยายใหญ่ขึ้นข้อดีของ Arnold เนี่ยมันคือการที่ใช้ไฟตัวเดียวก็สามารถที่จะสวยได้เลยนะครับทุกคน นะ ซึ่งทำไมผมสอน Arnold เพราะว่ามันมีอยู่ในมายาเลยเนาะเราไม่ต้องลงอะไรเพิ่มนะครับผม เปลี่ยนเป็น Object ปึ๊บนี่คือเรากำลังหาคีย์ก่อนเนาะ ผมจะใส่ key ก่อน นะครับผม คราวนี้เราลองไปที่ ตัวนี้ครับตุ๊กตาเนี่ย นะครับผมเพื่อที่จะควบคุมมันว่าผมจะ render ใน IPR โดยที่หน้ากล้องนี้นะครับ แล้วก็รอ เดี๋ยวผม ใช้ ไอ้นี่ดีกว่า cancel ก่อนผมใช้ตัวนี้ดีกว่า ลืมไปเวอร์ชันใหม่ๆ มันอย่างนี้ดีกว่า <laughs> คราวนี้ไฟมันน่าจะเบาไปนะทุกคน ปึ๊บ ให้เรามาดึงที่ exposure นะครับผม แสงขนาดนี้เราลองกด ตัวนี้ดู เห็นไหมไฟมันมาแล้วนะ เราเพิ่มสัก 10 ก่อนสิ เห็นไหมครับทุกคน มันได้แล้วนะ ตรงนี้ แต่คราวนี้ ขอปรับนี้ก่อน เวลาเราทำงานเนี่ย เราปรับจริงๆ เราปรับแค่ มันสามารถ setting ให้มัน render นิดเดียวได้เนาะ มา test มาปรับ test ตัวนี้ ใช้แค่ 25 ก็พอนะครับผม ปิดตัวนี้ แล้วเราลอง IPR อีกรอบหนึ่ง เห็นไหมสังเกตว่ามันจะเร็วขึ้นนะครับ ผมจะทำการตรงคลิกตรง material นะครับผม ก็คือเห็นไหมว่าเนี่ยมันเงามากๆนะครับทุกคน เพราะฉะนั้นเราคลิกตัวโมเดลเนาะ ไปที่ AI texture ตรงเนาะ มันจะมีคำว่า base color ก็คือสีนะครับผม คราวนี้เราจะมาเรื่องของ specular นะครับ คือความมันวาวนะครับผม ก็ดูว่าอันนี้มันมันวาวกันไป มันดูเหมือนพลาสติกกันไป เราต้องการที่จะให้มันน้อยลงนะครับผม ก็คือเราปรับไปที่ของ roughness นั่นเองครับ เดี๋ยวเราลองมาดู ลองครึ่งหนึ่งแล้วกัน 0.5 ลอง IPR ดูครับ เห็นไหม มันก็จะด้านๆนะครับผม เห็นไหม โอ้ ดูพลังของ Arnold สิว่า มันใส่แค่ไฟดวงเดียวก็สวยได้แล้วเนี่ย <laughs> คราวนี้ผมก็จะทำการ โอเค ต่อมา อันนี้ Key Light เนี่ย ผมได้แล้วเนาะ แต่คราวนี้ background ข้างหลังผมอยากให้ใหญ่กว่านี้หน่อย คือมันอึดอัดไป ถอยหลังไปนี่เลย ลอง render อีกรอบหนึ่ง ผมจะได้ประมาณนี้นะครับผม Test test โอเค หลังจากนั้นนะครับผม save งานก่อน โอเค เสร็จแล้วให้เราคลิกไฟตัวเดิมเนาะ จริงๆมันตัวไหนก็ได้แหละ สร้างใหม่ก็ได้ แต่ผมจะ Ctrl D นะครับ Duplicate มาเลย แต่ตัวนี้มันไม่ใช่ key แล้ว ผมจะใช้คำว่า rim นะครับผม ไปที่ World นะ ผมก็จะให้มันอยู่ข้างหลังเลย ตรงขอบตรงนี้มันก็จะเงาขึ้นมานะทุกคน เราก็จะปิดตัวนี้ก่อน หายไปได้ก็ได้จะได้ง่าย จัดไฟทีละดวงนะครับ ตรงนี้ลองดู นี่ได้แล้ว แต่ผมชอบริมฝั่งนี้มากกว่า แต่เราลองมาขยายดูเนาะ นี่ริม พอเราได้ริมแล้วเนี่ย ผมก็ขอปรับ BG เหมือนเดิม เพิ่ม roughness ให้มันหน่อย ผมจะให้มันไม่เงามากประมาณนี้ โอเคครับ ซึ่งโดยปกติแล้วผมจะจัดแสงเนี่ย ตัวละครเนี่ยแยกกับ background เนาะทุกคน เดี๋ยวผมจะคลิกที่แสงเนาะ แล้วก็คลิกที่ทั้งคู่เลยนะ ผมจะคลิกที่แสงทั้งคู่นะครับ แล้วก็คลิกที่ background นะครับผม แล้วเราจะไปคำว่า ตัวนี้ไปตั้งไปที่ render นะครับผม มาที่ lighting shading นะครับ bake light นะครับ แสงเนี่ยมันจะไม่กระทบพื้นละ เห็นไหม มันจะไม่กระทบข้างล่างละ คราวนี้เราก็จะได้แต่ตัว character ที่เป็นริมเห็นไหม ตัวริม แล้วเราก็ได้ key light นะครับผม แค่นี้ก็สวยแล้วนะ แต่จริงๆแล้วมันจะต้องมี fill ตรงนี้หน่อย มันค่อนข้างมืดเกินไปนิดนึง เดี๋ยวผมจะลอง dupe ริมนะ Ctrl D ใช่ไหม ให้เป็น fill light นะครับ ลากมา ลากเข้าไปตรงนี้นะครับผม แต่เราลอง render ดู มันก็จะสว่าง นิดนึงเนาะ อันนี้ปรับให้เหลือสัก5แล้วกัน งั้นอาจจะน้อยไปหน่อย สัก8โอเค ผมปรับประมาณนี้แล้วกัน นะครับผม ปรับประมาณนี้นะครับ แล้วคราวนี้ แสงเนี่ยเดี๋ยวผมจะจัดผมจะใช้ dome light แล้วกัน เอา dome light ให้มันอยู่ข้างนอกเนาะ เดี๋ยวเราลองใช้ Arnold นะครับผมมาที่ Sky Dome Light ปุ๊บ นะครับผม เดี๋ยวลองดู เห็นไหมมันก็จะเป็นสี มันก็จะครอบคลุมทั้งหมดเนาะ แต่คราวนี้อาจจะแรงเกินไปไหมเดี๋ยวผมลองปรับ 0 จุด เท่าไหร่ 0.5 ก่อน โอเค คราวนี้เราต้องการให้มันเงาขึ้นอีกนิดนึง เร็วนะ เราต้องไปที่นี่กัน อันนี้คอมผมอาจจะช้านิดนึง เพราะว่าผม render อยู่เนาะ แต่ผมสามารถทำงานได้เพราะว่า คอมผมแรงไง <laughs> ไม่ใช่ผมแบ่งนะ แบ่งทรัพยากรนะ ให้มันแบบว่าสามารถที่จะ render ทำคลิป tutorial ให้เพื่อนๆได้นะครับผม เพิ่มอีกนิดนึง ไหนให้มันพอมีเงานิดนึง นะครับผม คราวนี้ เราก็เปลี่ยนสีนิดนึงดีกว่า เพราะว่าสีนี้ ไม่ค่อยสวย มาลองดูดิ โอเค ก็ มันก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวขอโทษ ผมลืมดูว่าจอผมอยู่ข้างล่าง อันนี้ เห็นไหม ได้ไหมนะทุกคน แค่นี้นะครับผม เราก็สามารถที่จะ จัดแสง นะครับ เป็นคร่าวๆได้เนาะทุกคนก็สามารถที่จะเอาไปฝึกทำ lighting อะไรอย่างนี้ได้เนาะ
เป็นยังไงกันบ้างครับกับการ render เป็นยังไงกันบ้างครับกับการจัดแสงใน Arnold นะครับผมที่เป็น plugin นะฮะที่ Autodesk เนี่ยซื้อมาเลยนะครับผมซึ่งอยากจะบอกว่าผมไม่ได้ลงรายละเอียด detail เนาะว่า Arnold เนี่ยมันเป็น Engine เป็นลักษณะ Bias on Bias อะไรเงี้ยเราไม่ได้พูดศัพท์เทคนิคอะไรมากมายนะเราก็ทำขั้นตอนให้เพื่อนๆได้ดูกันเลยนะครับผมซึ่งมันเป็นขั้นตอนคร่าวๆหยาบๆนะเพื่อที่จะสร้างงานนะครับผมให้เพื่อนเห็นงานกันในลักษณะที่ออกจาก 3D เนี่ยและเป็น 2D ที่แบบลักษณะ แสงเว้ามนอะไรแบบนี้ที่จะให้สมจริงนะครับผมในโลกของแอนิเมชันนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับผมที่มาดูคลิปนี้นะผมหวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะใต้คลิปด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับผมแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ถ้าใครยังไม่ Subscribe ให้รีบกดเลยนะครับผมใคร Subscribe แล้วอย่าลืมนะครับไม่ต้องกดอะไรแล้วนะถ้ากดอีกมันไม่ซับผมแล้วนะ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับผมว่าตอนนี้เราเดินทางมาถึง 1,000 Subscribe แล้วนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้นะจะคงเป็นอีกหนึ่งคลิปที่เป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับผมได้เห็นอะไรหลายๆอย่างนะครับว่าการ render มันไม่ได้ยากนะครับผมสำหรับวันนี้ Legacy บ๊ายบายครับ